แดนฟินมันกระจายแน่นอนกับคู่นี้พีคมิ้นท์ล่าสุดอัปเดตแฟนมิทติ้งพีคมิ้นท์แฟนๆต่างคอมเมนต์รัวๆ วอร์มนิ้วรอกดบัตรกันแล้ว ต้องบอกว่าเป็นอีกคู่อยู่ด้วยกันมีแต่ความฟิน แถมเก่งรอบด้าน และตามมาด้วยความปังสุดๆ ต้องยกให้คู่เขาเลยล่ะค่ะสำหรับคู่ของหนุ่มหล่อกองทัพพีคและสาวสวยมิ้นท์รัญชน์รวี ล่าสุดกับงานแฟนมิทติ้งทั้งคู่ ชวนจิ้น ชวนฟิน ชวนเจอ ชวนรอกดบัตรมาแล้วค่ะ โดยทางด้านเพจหลักต้นสังกัดของทั้งคู่พีคมิ้นท์หรือชื่อเพจช่อง 3 ค่ะ อัปเดตรูปภาพแฟนมิทติ้งพีคมิ้นท์พร้อมแจ้งราคาบัตร เริ่มต้นที่ 1,500 2,500 3,500 บาทค่ะ พร้อมกับลงแคปชั่นอีกระบุว่าพีคมิ้นท์แฟนมีต 2025 แฟนมิทติ้งคู่ครั้งแรกของพีคมิ้นท์แฟนๆเตรียมลงปฏิทินไว้ได้เลย วันเสาร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ฟินิกซ์แกรนด์บอลรูมชั้น 5 ศูนย์การค้าฟินิกซ์ประตูน้ำ กดบัตรพร้อมกันทาง www.thaiticketmajor.com วันเสาร์ที่ 21 ธันวาคม 2567 เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง CH3 Thailand และ 3 พาร์ท พร้อมติดแฮชแท็กพีคมิ้นท์แฟนมีต 2025 พีคมิ้นท์กองทัพพีคมิ้นท์รัญชน์รวี และแน่นอนค่ะหลังจากที่ทางเพจค่ะเผยโพสต์ออกไปแฟนๆถล่มกดไลค์คอมเมนต์กันรัวๆค่ะ บางก็บอกเตรียมกดบัตรแล้วค่ะ พร้อมๆค่ะ เหมือนสิ่งนั้นมากหล่อสวยต้องกดบัตรให้ได้ค่ะ รอรอเตรียมกดบัตรค่ะ ไปค่ะกรี๊ดพร้อมมากค่ะ เตรียมกดบัตรให้ได้ค่ะ เรียกว่าค่ะหลากหลายความคิดเห็นละค่ะ ต่างรอกดบัตรงานแฟนมิทติ้งพีคมิ้นท์แฟนมีต 2025 แฟนมีตคู่ครั้งแรกของพีคมิ้นท์วันเสาร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ รับรองว่าแดนกระจายกับคู่นี้แน่นอนเก่งรอบด้านต้องยกให้คู่เขากองทัพพีคและมิ้นท์รัญชน์รวี ใครไปงานนี้ค่ะ รับประกันการันตีความคุ้มแน่นอนค่ะ